สวัสดีจ้า มาพี่น้องมากินข้าววัด จังหันแล้วก็มากินข้าวตำส้มตำไข่เจียว แกงขี้เหล็กพี่น้อง ผัดผักนะจ๊ะ อันนี้ผักเขามีเป็นถาดเลยพี่น้องเอ้ยมามามากินนำกัน เห็นบ่บ่เห็นก็ต้องเห็น ของหวานก็มี เอา
อืม
นั่งสั่นหัวเข่าได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยสั่นกินข้าวบ่แซ่บมามาอันผู้หนึ่งบ่อยากออกกล้อง คุณตาคือกันกินนมเขาคือติดมือสั่นแท้จุ่มน้ำมันก่อน แกงขี้เหล็ก เก็บมาแต่ไสน้อแม่ใหญ่นี่ต้นข้างนี่ปงแล้วบ่
หลวงพ่อเก็บเห็ด
อ๋อ มามาอืม
เก็บเป็นเหียนมันล่ะ
ไปอืม
ปีนี้บักม่วงลาวสิได้กินอยู่มั้งม่วงหน้ากู
มองหยังอ๋อหั่นบ่เป็นดอก จังหันแล้วลมดีๆพี่น้อง
ของหวานแซ่บ
แซ่บบ่ของหวานมันมันเหนียวเอาผัดเอามาสู้บ่เอาเขาพูดไม่สวยช่วยสวยกันดูแซ่บมันเหนียว มันหวานพอกำลังแซ่บมันมือเสือพี่น้องหมอบางใหญ่นี่กินข้าวแล้วจังสิกินของหวานต่อจังหันแล้วก็กินข้าววัดซะก่อนล้างถ้วยจังเมื่อทำงานต่อลอยไปฟังหมอลำบ่ไปบ่ถือดอกจักอยู่หม้องใดหมอลำอยู่วัดเลยบ่
โอ้
อยู่เรือนงาน
ลำมาลำเฮือนงาน
อืมเพิ่นมีบุญ มีบุญจ้ะบ่แคบ
กัดเบิดพวงตัว
อันนั้นตัวตำเจียวกะปิ เอาคุยเอาเถอะแม่ตำหุ่งน่ะคือว่าอยากกินแท้กินของหวานก่อนเขานี่หลายโอ้ยนั่งดีๆก่อน <laughs> นั่งบ่งาม
คนคือกันผู้งามนะ
<laughs> กินข้าวอยู่วัดต้องนั่งงามๆนี่แหละอืมจำอย่างนี้เด้อพี่น้อง
อ้อ
ของหวานแซ่บเด้อ
ตำหู
ตำบักหุ่งแซ่บบ่พ่อ
จวดขนาด
<laughs> เหงื่อออกหัวแล้วครับ
เผ็ดบ่พอบ่
เผ็ด
สิเด้อของหวานหมอของหวานอยู่พี่
ของหวานตัดเผ็ดครับมัน
อืมเหลือบักหลายเอาไว้กินมื้อแลงยามน้ำเจ้า
มีมีของเผ็ดก็ต้องมีของหวานนำ
ไข่ไข่ก็อยู่ตู้น่ะทอดล่ะ หิวยามใดก็กิน
ไปใส่แก้วน้ำที่มัน เออ
อ๋อเพิ่นตักใส่แจ่วพร้อมเพิ่นเอาแจ่วพร้อม
เออ ที่มัน
ตาละคลุกใจนำกันเนี่ย
อืม
ไม่อะ
แจ่วพร้อม
ตัดแก้วนี่นะแกะแก้ว
แซ่บแจ่วก็แซ่บตำบักหุ่งก็แซ่บบัดนี้ ก็เลยมีตัวเนี้ยแซ่บๆเลยเผ็ดจับ
เฮ็ดบูน้ำตาลอะไร
กิน กินข้าวแซ่บๆนอนหลับ มื้ออื่นมื้อฮื้อก็ใส่บาตรบ่หึ มันพระมื้อใด
ยี่สิบหก
อืม แข็งกำลังอ่อน อืมแซ่บตัวล่ะ เขาบ่ค่อยกินสดแต่แบบแข็ง แต่ลวก อืมรสดีดีเย็น
เมื่อวานตาเราถามหาเรา
มันนี่ร่มเลยบ่ตา อยู่นี่มันเย็นอยู่แล้ว ลมผ่านขึ้นมา คุณน้องคนเห็นแต่มือนะบ่อยากออกกล้อง
อ่า
ผู้หายหลายถึงนะ <laughs> เด็กเลี้ยงวัว
ไอ้เมื่อก็พ่อ
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง กินข้าวอยู่วัดเด้อมื้อนี้กินแล้วก็กลับเมือในบ้าน เฮ็ดงานมาเฮ็ดแต่งานให้เพิ่น
หมูหันไห้หาเราบ่จัก
อืม แม่ใหญ่เข้มอยู่อยู่
อืม
ถ้าบ่มีคนอยู่ข้างหลัง อือค่ะ ไปหนาหน่อยติ
อย่าได้อันตัดใหม่ไปได้ผีอยู่
ไปไป
ไทย
อืม
งาม ตัดแล้วหมดเลยยัด มีเวลาพาบ่มีเวลาตัด งานต่อ
แกงขี้เหล็กตำบักหุ่งทอดไข่ตาแล้วแสบคักระเบิดอยู่
อืม
อืมไปใส่มาบุตรเสา
เมื่อเดินทุ่งว่า
อืม แล้วไปมันจะเสาจะห้องอ่ะ
ถึงหัวไปบ่ไหนนะครับ
มาขอของหวานบัด
เอาเอาของหวานนี่ตา
เอาของหวาน เอาตาตักเอา
อ่ะอันนี้ก็บดซ้ำมัน
ครับผม
<laughs> ตักเอาของหวานแซ่บ
แกงเขียดมันต้อง
ใจกะทิปลาไหล
นั่งหัว หอยหอยจูบ
น้ำหนังหัวมัน
อืม
นี่ก็แซ่บอ่ะ
ตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพเนี่ยกระเพาะปลาเก๋าอ่อนหน้าเอามาต้มต้มก็มาล้างเอามาซอยซอยโอ้
อันไหน
กระเพาะปลาเก๋าครับ
อ๋อ
เพาะปลาเก๋า
โอ้อยู่อยู่เทิงสะพานเส้นศรีนครินทร์นะครับสองปะเก๋าถูกเฮ็ดเฮ็ดดีเปิดแผงหรอกให้ดีหมกข้าวเลยนะนี่
ปลาเก๋ากินเบิดตำหุงสดเอา
อืม
ตำ
อืมแซ่บด้วย
มันหุงมันกรอบ
เออดีเว้ยปิกนิกเฮ็ดบ่โดน
หืม
เฮ็ดบ่โดน
อืม
พริกมันเผ็ดข้าวเดียว
<laughs> กินตั้งแต่มาหุงกินน้ำอันแจ่วเผ็ดจากกัน
หุ่งกับกรอบ
หน่วยหนึ่งเห็นบ่ตัวว่าบ่ตำเบิดครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งบ่พอพอดีเห็นบ่ตาแล้วก็ไว้กินอีกแล้วแบบมือปืนนอนเฝ้าถ้าเสียซะแล้ว เพื่อพ่วง มันสิกล่องไข่เป็นหน่วยเหมือน หรือมันสิเตรียมเลย
เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน
บ่
เออหวานพอดี
พอดีบ่ตา
พอดี
มันพอดีหวานพอดีเนาะ
แม่
แซ่บมันก็แซ่บมันเหนียวเหนียวพอดีนะ
มื้อนั้นเฮ็ดมา นักน้ำตาลโหด
บ่ บ่คันหนักน้ำตาลถ้ามันบ่ได้มันกะทิบ่นัวนะมันก็บ่แซ่บเดะ
อืม
มันต้องบางคนเพิ่นก็บ่ใส่เกลือนะ
อืม
อืม
มัน
ต้อง
หวานเกินหวานไปเลย
นั่นล่ะเพิ่นบ่ได้ใส่เกลือ ถ้าต้องใส่เกลือแน่น้อยนึง มันก็สิกะทิก็สิมันขึ้นความหวานก็สิพอดีนะ มันใส่เกลือนำตัว
อืม
เคี่ยวกะทิซะก่อน น้ำตาลเอาเทใส่ที่หลัง ถ้าไปเทน้ำตาลก่อนบัดนี้มันหัดมันมันก็สิบ่พุมันก็สิบ่แซ่บ
อืมเฮ็ดขายได้อยู่
อืมให้ขายได้เลย <laughs> มันต้องคนเพิ่นก็เอาน้ำตาลลงก่อนมัน
อ๋อ
บัดนี้มันหัดมันก็บ่พุอันที่พอ
อืมไม่แล้วแขกใช้หม้อใน
รถตู้วะ
เขากินหมดเนาะ
<laughs>
มาหาเพิ่นแล้วน่ะ
โอ้ย
ไปฮอดพุ่น
มันเรียกหัน
บ่แม่นอันนั้นบ่คะ
โอ้เท่ล่ะ
เดี๋ยว
อืมเขาไปพุ่นน่ะ ไปลงจอดรถ บ่แม่นอันนั้นบ่ อันนั้นนำกันบ่
บ่ลุกไปเด้อกินข้าวอยู่
มันสิมาดอก สิย่างมาหาคนเองตัวเนาะ ตำหูสิเบิดแล้วพี่น้องเดี๋ยวสดของหวานให้เบิ่งกันจักบาทปลาก็แซ่บพุ่น อืม อืม แซ่บอีหลีมันมันก็เหนียวๆ เคี่ยวตั้งบักเคิงเนาะ
ขอพักมันมา
อืม อืม อืม
มา
พระพระ
แม่นอืม อิ่มแล้วพี่น้องคลิปนี้ค่ะขอจบไปเพียงแค่นี้นะจ๊ะเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะว่าเราจะพาไปกินอีหยังเฮ็ดหยังเนาะจ๊ะเนาะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจขอบคุณคลิปนี้จบแค่นี้บ๊ายบาย